มาแล้วนะครับสำหรับ tier list ความคุ้มค่าเรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ week นี้จะมีตัวไหนแลกแล้วคุ้มบ้างนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ ขออภัยนะครับเพื่อนๆมาช้านิดนึงนะครับสำหรับ week นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเซอร์จิโอ บูสเกสนะครับ ตัวนี้ 200 แต้มนะครับ OVR 112 ก็ต้องบอกว่าตาม rate นะครับ 112 200 แต้มนะครับ stamina 4 ดาว skill move 4 ดาวนะครับ แต่ว่า work rate ไม่ดีนะครับ ในตำแหน่ง CDM ก็ผมว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะครับ ยังไม่คุ้ม ต่อมานะครับจอร์ดี้ออบานะครับ ตัวนี้ 300 แต้มนะครับ OVR 112 ความเป็นจริงเนี่ยราคาเริ่มแรงนะครับ 300 แต้ม แต่ตัวนี้เล่นได้นะครับเพื่อนๆ ผมมองว่าสายงบน้อยนะครับ ที่ยังขาดแบ็กซ้ายนะครับ พอจะแลกมาเล่นได้นะครับ จอร์ดี้ออบาก็ผมไม่คุ้มแล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเติมนิดเติมหน่อยนะครับ ยังไม่น่าแลกนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับคริสมันนะครับ ตัวนี้ 300 แต้มเช่นกันนะครับ แต่ว่าในตำแหน่ง CM เนี่ยราคาก็ไม่แรงมากนะครับ ก็ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับ 300 แต้ม OVR 112 ยาโนบรักนะครับ ตัวนี้ 400 นะครับ แน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่คุ้มนะครับ ต่อมานะครับกูตีนะครับ ตัวนี้ 450 แต้มนะครับ OVR 113 นะครับเพื่อนๆ โดย rate จริงๆเนี่ย 113 แค่ประมาณ 300 แต้มเท่านั้นนะครับ และตัวนี้ weak foot ไม่ดีด้วยนะครับ weak foot ยังเป็น 3 อยู่เลยนะครับ ที่จริง AI มันดีนะครับ กูตี ในโหมด Manager เล่นได้นะครับ ใครเปิดได้มา แต่ถ้าจะแลกก็ยังไม่คุ้มนะครับ ต่อมานะครับมอเรนเตสนะครับมอเรนเตสตัวนี้ 500 แต้มเท่านั้นนะครับ OVR 114 นะครับเพื่อนๆตัวนี้เล่นได้นะครับ ผมว่าได้ OVR ด้วยนะครับเพื่อนๆสายเปิดโหมงนะครับ 500 แต้ม OVR 114 ยังไงก็คุ้มนะครับมอเรนเตส Manager ก็ได้นะครับเพื่อนๆ114 นะครับ ดูดีเลย ต่อมาคาบาคาวนะครับ ตัวนี้ 600 แต้มนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับเพื่อนๆ ในตำแหน่ง RB 113 นะครับ ไม่คุ้มนะครับ 600 แต้มเยอะจริง ๆ นะครับไมเคิลโอเว่นนะครับ ตัวนี้ 600 แต้มเช่นกันนะครับ ก็ยังไม่น่าแลกนะครับ 600 แต้ม 113 นะครับ ไม่คุ้ม แต่ถามว่า 2 ตัวนี้ถ้าได้มาเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เก่งนะครับโอเว่นสับพริ้วเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับเฟอร์นันโดเยโรนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับเพื่อนๆ น่าเสียดายนะครับ ไม่มา 115 นะครับ แต่ว่า 114 ร่างนี้นะครับ เก่งเหมือนเดิมนะครับ แค่ 650 แต้มเท่านั้นนะครับ ผมให้คุ้มมากนะครับเยโร เออย่างเก่งเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวมันค่อนข้างสมดุลมากๆนะครับสำหรับเยโร ตัวนี้ 650 แต้มนะครับ โดยรวมผมว่ายังไม่คุ้มนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ แต้มกิจนี้หายากนะครับเพื่อนๆ 650 แต้มผมว่าแพง ต่อมานะครับบาเบเด้นะครับ ตัวนี้ก็แพงนะครับ 800 นะครับ แล้วก็ skill move ยังคงเป็น 3 ดาวเหมือนเดิมนะครับสำหรับบาเบเด้ ก็ยังไม่คุ้มนะครับ ราวูนะครับ ตัวนี้ 1,000 แต้มเท่านั้นนะครับ คุ้มมากนะครับเพื่อนๆเล่นได้นะครับ แม้ไม่ใช่ร่างลายเซ็นแต่เล่นได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะครับเพื่อนๆ ตัวมันยิงคมมากนะครับราวู ขวา 4 ก็ยิงได้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับแผ่นนี้ ต่อมานะครับหลุยฟิโก้นะครับ ตัวนี้ 1,000 แต้มเช่นกันนะครับ ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆมีความเร็วนะครับ แต่ว่าซ้าย 4 นะครับ ก็จังหวะตัดปั่นเนี่ยอาจจะไม่คมเหมือนซ้าย 5 นะครับ แต่เล่นได้นะครับเพื่อนๆ 1,000 แต้มนะครับ ผมว่าไม่แย่นะครับ โดยรวมผมไม่คุ้มแล้วกันนะครับ ผมว่ายังไม่ถึงคุ้มมากนะครับ เพราะว่า 1,000 แต้มจริงๆ ก็ได้ตัวท็อปกว่านี้นะครับ ตัวต่อมานะครับอีเก้คาซิยานนะครับ ตัวนี้ก็ 1,000 แต้มเช่นกันนะครับ เป็นประตูที่คนใช้น้อยจริงๆนะครับสำหรับคาซิยาส โดยรูปร่างนะครับเพื่อนๆรูปร่างเล็กนะครับ ก็ยังไม่น่าใช้นะครับ ยังไม่น่าแลกนะครับ 1,000 แต้มยังไม่คุ้ม ต่อมานะครับวินิซิอุสนะครับ ตัวนี้ 1,250 แต้มนะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่า ถ้าเพื่อนๆเน้น Head to Head นะครับ ตัวนี้โคตรคุ้ม คุ้มมากนะครับเพื่อนๆวินนี้ในโหมด Head to Head แต่ถ้าเพื่อนๆเน้น Manager ด้วย ผมว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยคุ้มนะครับ ด้วย OVR 114 นะครับ เอาเป็นว่าผมไม่คุ้มมากไว้แล้วกันนะครับ ผมให้ในโหมด Head to Head นะครับ แต่ถ้าเป็น Manager ตัวนี้ยังไม่ค่อยคุ้มนะครับ ใครที่ เล่น Manager เป็นหลักนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับ 114 รอแลก 115 จะคุ้มกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับแบ็คแฮมนะครับ ตัวนี้ 1,000 แต้มนะครับ เล่น CM ได้นะครับเพื่อนๆ กิจก่อนหน้านี้ก็มีแบ็คแฮมนะครับ ผมไม่เข้าใจ EA เหมือนกันนะครับ เอาแบ็คแฮมซ้อนมานะครับ ก็ตัวนี้เก่งเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะในโหมด Manager นะครับ s อ s ก็เล่นได้นะครับแบ็คแฮมยืน CM ได้ยืน RM ได้นะครับ โดยรวมผมไม่คุ้มมากนะครับ 1,000 แต้ม ได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ R9 นะครับ ตัวนี้ 2,000 แต้มนะครับ 2,000 แต้มตัวนี้ก็คุ้มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆในโหมด Head to Head นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆเน้น Manager นะครับ เอาราวูแทนได้นะครับ ราวู 1,000 แต้มนะครับ แต่ถ้านี้ Head to Head ก็ต้องมีนะครับ R9 ก็ยังให้คุ้มมากอยู่นะครับสำหรับ R9 ที่ผมให้คุ้มมากเพราะว่าตัวมัน illust ได้นะครับ และก็ถามว่าทับ5นะครับเพื่อนๆ R9 ก็ยังเป็น R9 นะครับในโหมด S2S ไม่ว่าจะ drop อะไรมานะครับ ยังเก่งเหมือนเดิม และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ลาอูนะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ในโหมด S2S ผมให้9เต็ม 10 นะครับ ผมหักเรื่องอิลาติโก้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ทำไม่ได้ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะแลก 3,000 แต้มนะครับ ถ้าเอามาเล่น Manager นะครับ สาย Manager เป็นหลัก ผมยังให้คุ้มมากนะครับ แต่ถ้าเล่น S2S เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ 3,000 แต้ม ไม่คุ้มนะครับ ไป R9 ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นโหมด S2S ส่วนตัวผมไม่คุ้มมั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเน้น Manager นะครับ ตัวนี้คุ้มมาก แต่ถ้าเน้น S2S นะครับ ก็ยังไม่คุ้มนะครับ เราก็ดูจะเหมาะกับ tier คุ้มมังนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ